อี พี ที่สิบสอง เมืองกระจกพันเงา เมื่อทั้งสามก้าวผ่านประตูแห่งรอยแยก พวกเขาก็พบว่าตัวเองมายืนอยู่ในเมืองประหลาด เมืองนี้เต็มไปด้วยตึกสูงที่สร้างจากกระจกใสและเงาสะท้อน ทุกการก้าวเดินจะเห็นภาพของตัวเองซ้อนทับไปมา ไม่มีที่สิ้นสุด แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เงาในกระจกบางบานไม่ได้เคลื่อนไหวตามพวกเขา เงาที่มีชีวิต ไลอาเดินผ่านตรอกหนึ่งและเห็นเงาของตัวเองยิ้มเยาะใส่ เคียนเจอเงาของเขาที่กำลังหมุนเฟืองผิดๆ เหมือนจะทำลายทุกสิ่งที่สร้างมา ส่วนมีราเห็นเงาที่ไร้เสียงหัวเราะ ใบหน้ามืดมน และดวงตาเศร้าสร้อย เงาเหล่านี้เริ่มปีนออกมาจากกระจก กลายเป็นตัวตนจำแลงที่พร้อมจะเข้ามาแทนที่พวกเขา การต่อสู้กับเงา ทั้งสามต่อสู้สุดกำลัง แต่ทุกครั้งที่โจมตี เงาก็จะฟื้นคืนร่างจากกระจกอีกครั้ง จนกระทั่งเคียนสังเกตว่าเงาเหล่านี้ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าเรา พวกมันคือด้านที่เรากลัวจะยอมรับ ไลอาใช้ความกล้ายอมรับว่าเธอมีความกลัวในใจ และเมื่อเธอก้าวไปกอดเงาของตัวเอง มันก็สลายเป็นแสง เคียนสารภาพกับเงาของเขาว่าฉันก็เคยผิดพลาด แล้วเงาก็กลายเป็นเฟืองทองคำหายไป มิราหัวเราะทั้งน้ำตา พูดว่าบางครั้งฉันก็เศร้า แต่เสียงหัวเราะจะไม่ดับหายไป เงาที่เศร้าสร้อยจึงค่อยๆยิ้มและจางหาย ผู้เฝ้ากระจก เมื่อทั้งสามผ่านการทดสอบ เมืองทั้งเมืองก็สั่นสะเทือน กระจกหลายพันบานรวมตัวกันกลายเป็นร่างของผู้เฝ้ากระจกพันเงา เขากล่าวด้วยเสียงก้อง พวกเจ้าคือผู้ที่กล้ายอมรับเงาของตน จงนำกุญแจแห่งการสะท้อนนี้ไป มันจะพาพวกเจ้าเข้าสู่ส่วนลึกของดินแดนเงา กุญแจนั้นเปล่งแสงเหมือนเศษดาวตก และเมื่อรับมันมา ประตูใหม่ก็ปรากฏขึ้น เงาที่แท้จริงปรากฏ ก่อนก้าวผ่านไป พวกเขาเห็นชายลึกลับในผ้าคลุมดำสะท้อนอยู่ในกระจก เขาพูดเสียงเย็น ดี พวกเจ้าพิสูจน์ตัวเองได้ แต่ในดินแดนถัดไป เงาที่แท้จริงจะไม่ยอมอ่อนข้อเช่นนี้อีก แล้วภาพก็แตกสลายไป เหลือไว้เพียงความเงียบ ทั้งสามสบตากันอีกครั้ง และรู้ดีว่าการผจญภัยที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น ในตอนต่อไปนั้นเด็กๆจะผจญภัยไปดินแดนใด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทั้งสามในการผจญภัยให้ก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ